สวัสดีจ้านะคะ นะคะ โอ้ยนะคะทาแป้งฝุ่นนะคะ อาจจะแบบว่า หน้าออกไวหน่อยนะคะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องนะคะ การทำระบบ ที เอส ดับเบิลยู นะคะ ร้องเพลงก่อนนะ ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัส ก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและความขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมาชีวิตใหม่ ลูกชายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม มีผ้าห่มให้นะ เอาผ้าห่มให้ลูกก่อน โอ้ยมืด นะคะ วันนี้นะคะ โค้ชพี่นิดนะคะ ก็จะมาแนะนำค่ะนะคะสำหรับนะคะ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆค่ะนะคะ ที่ คิดว่านะคะ วันนี้นะคะ เงินของเราเนี่ยมีค่ามากนะคะ จะลงทุนอยากให้เงินที่แบบเติบโตเพิ่มขึ้นงอกเงยเพิ่มขึ้นไหมนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำค่ะ คือการที่ทำนะคะ ลงทุนกับระบบ ที เอส ดับเบิลยู ค่ะ ระบบ ที เอส ดับเบิลยู คือเป็นความหมายของเขาคือ ก้าวหน้าก้าวไกลค่ะ ไประดับโลกค่ะนะคะ อ่านะคะ วันนี้ เรา มีคนถามมาว่าทำระบบ ที เอส ดับเบิลยู เนี่ย เป็นยังไงนะคะ มีขั้นต่ำในการลงทุนค่ะนะคะ คือ สามพันห้าร้อย สองหมื่น กว่า ห้าหมื่นห้าพัน นะคะ ไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็ไซส์ วี ไอ พี แปดหมื่นห้าพัน บาท วันนี้คุณลงทุนไซส์ไหนก็ช่าง คุณจะได้มูลค่าสินค้ามากกว่าที่คุณลงทุนนะคะ แล้วก็ได้กำไรจากการขายปลีกไม่พอค่ะ ถ้าคุณได้ลง วี ไอ พี นะคะ จะได้เปอร์เซ็นต์ค่ะนะคะ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ของการลงทุนกับระบบ ที เอส ดับเบิลยู ที เอส ดับเบิลยู เฉพาะ วี ไอ พี นะคะ จะได้ค่ะ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากการขายปลีก คุณจะได้จากเนี่ยค่ะ จากระบบนะคะ สำหรับใครที่ทำ วี ไอ พี ค่ะนะคะ ลงทุน แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คุณจะได้กำไรจากการที่คือบริษัททำให้ตัวแทนค่ะนะคะ วันนี้คุณลงทุนกับบริษัทคุณได้สินค้าไปกินไปใช้ไปขายไม่พอได้เปอร์เซ็นต์จากการที่บริษัททำให้ตัวแทนค่ะ เมื่อวันนี้คุณเกษียณไป คุณอายุเยอะแล้วคุณไม่ไหว ไม่ทำก็ไม่เป็นไร แต่คุณก็จะมีเงินเข้าบัญชีตลอดค่ะ คือเป็น passive income อ่ะนะหามาได้แล้วนะ มีแบรนด์เดียวที่คิดอยากจะทำให้ตัวแทนค่ะนะคะ ถ้าวันนี้คุณมีทุนนะคะ แปดหมื่นห้าพัน บาท ไม่รู้ว่าจะไปลงทุนที่ไหนที่จะทำให้เงินเราเพิ่มขึ้นง่ายๆ สบายๆนะคะ คนรวยที่เขารวยได้เขาไม่ได้รวยจากการลงขยันมากค่ะ เขาใช้เงินทำงานค่ะ ใช้เงินลงทุนนะคะ ช่องทางหลายทางนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คนไทยระดับประเทศก็จะมีเถ้าแก่น้อย หรือว่าอาเซียอาเซียที่เป็นเจ้าของโรงงาน อันนั้นน่ะนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ซี พี หรือว่าคุณอิชิตันค่ะ เราได้เคยไปฟังคุณอิชิตันพูดว่า โอ้ ผมทำธุรกิจนะ เรื่องค้าขายได้เงินไวกว่า ผมไม่ชอบไปทำอะไรที่แบบว่ามันได้เงินช้า อ่า นี่แหละ เราสิ่งหนึ่งนะที่ข้อดีของพี่นิดนะคะ ที่ชอบดู YouTube ชอบดูคนประสบความสำเร็จเลย ได้ไปเจอประวัติคนสำเร็จเยอะมากเลยนะคะ แล้วอย่างเช่นลีกาซิงของคนฮ่องกงค่ะ เขาจะมีวิธีการใช้เงินห้าส่วนค่ะ สมมติเขาหาเงินมาได้ห้าส่วนเนี้ย ส่วนหนึ่งเขาจะเก็บไว้กิน สมมติเขามีร้อยหนึ่งใช่ไหม เงินเดือนออกใช่ไหม เขากินวันละร้อยใช่ไหม เขาก็จะให้เหลือของร้อยหนึ่งน่ะ สักประมาณถ้าของเราก็คือวันละยี่สิบบาท อะไรอย่างเงี้ย แล้วส่วนหนึ่งก็คือเก็บไว้เพื่อไปกินกับคนที่สมมติว่าคุณมีคนที่ประสบความสำเร็จอยู่ใกล้ๆคุณอ่ะ คุณเก็บไว้เพื่อไปเลี้ยงข้าวเขา เพื่อไปแชร์ให้เขาแชร์ประสบการณ์ให้เรา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ นะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้กินไว้เที่ยว อีกส่วนหนึ่งเก็บไว้ทำบุญ อีกส่วนหนึ่งเก็บไว้ลงทุน อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ที่เราไปชอบไปฟังเนาะ คุณเป็นคนหนึ่งไหมที่ชอบมองเห็นโอกาสดีๆ แล้วก็จะทำ แล้ววันนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ ทั่วประเทศทั่วโลกนะคะ ที่สนใจที่ใช้เงินทำงานค่ะนะคะ เราเชื่อว่านะคะ ลูกค้าระดับ วี ไอ พี เนี่ยค่ะนะ แปดหมื่นห้าพัน บาทน่ะ ลูกค้าคิดว่าเงิน แปดหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็เห็น เห็นอยู่ที่นิดแชร์มาใช่ไหม ครูสิตาตั้งใจจริงค่ะนะคะ ตั้งใจที่จะช่วยคนไทยค่ะนะคะ วันนี้นะคะ คุณลูกค้ามีเงิน แปดหมื่นห้าพัน บาท สมมุติคุณลูกค้าจะเปิด ร้านธุรกิจทำเป็นแบบออฟไลน์ มาลงทุนออนไลน์ดีกว่า คุณลูกค้าไม่ได้ทำงานยากเลยค่ะ ครูสิตาสอนเอง แค่ไลฟ์สดแล้วก็ หาทีมค่ะ ปกติคุณลูกค้าเนี่ยค่ะ เป็นคนที่รู้จักคนเยอะอยู่แล้ว ลงทุน แปดหมื่นห้าพัน บาท คุณลูกค้าได้เปอร์เซ็นต์ค่ะ จากการลงทุน แปดหมื่นห้าพัน บาทใช่ไหม แล้วทีเนี้ย คุณลูกค้าไปแนะนำคนเพื่อนของคุณลูกค้าอีกเนี่ย มาร่วมลงทุนกับคุณลูกค้านะคะ หกคนเจ็ดคนค่ะนะคะ คุณลูกค้าจะได้อะไรจากการแนะนำเพื่อนมาร่วมลงทุนกับคุณลูกค้าคะนะคะ คือคุณลูกค้าจะได้เปอร์เซ็นต์จากการแนะนำคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะนะคะ ทุก ห้าหก คนเนี่ยนะคะ ที่คุณลูกค้าแนะนำมานอกจากได้เปอร์เซ็นต์แล้วนะ โห มันโคตรคุ้มเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ หาไม่ได้แล้วนะคะ แล้วมีแบรนด์เดียวที่ซื่อสัตย์มากค่ะนะคะ แล้วก็จริงใจค่ะ ก็การันตีว่าจะทำให้แบรนด์ของตัวเองระบบ ที เอส ดับเบิลยู เนี่ยเติบโตยิ่งขึ้นไป คุณลูกค้าเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีความสุขไหม หรือว่าเป็นคนที่ชอบใช้เงินทำงานแทนตัวเองไหมนะคะ มาเถอะค่ะ มาทำระบบ ที เอส ดับเบิลยู แล้วครูสิตาสอนให้หมดแม็กค่ะ มีคอร์สเรียนฟรีมูลค่าแปด แปดแสนกว่าบาทเลยนะคะ ให้ฟรีค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งมาอยู่แล้วคุณยิ่งจะมีความสุขแล้วก็ยิ่งจะมั่งคั่งร่ำรวยยิ่งขึ้นไปค่ะนะคะ วันนี้คุณลูกค้าเชื่อใจนิดเถอะค่ะ เห็นไหมนิดโพสต์สลิปให้ดูไม่ได้อวดรวย ไม่ได้อวดว่าอย่างนู้นอย่างนี้ นิดแค่อยากโพสต์สลิปให้ดูว่านี่ซื่อสัตย์นะ ลูกค้าโอนมานี่ส่งของจริงค่ะนะคะ ทีมงานเราอ่ะ ส่งของจริงค่ะ ทีมงานของเราคือนะคะ ครูเอย่านะคะ คือระดับพันล้านเลยค่ะนะคะครูเอย่านะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ค่ะ เกี่ยวกับการสร้างบ้านนะคะ ใช้กฎแรงดูดกฎจักรวาลค่ะนะคะ ทะลุพันล้านค่ะนะคะ จากการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะนะ ถ้าวันนี้คุณลูกค้าอยากลงทุนนะคะ แปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ทักโค้ดแม่นิดมาได้เลยค่ะนะคะ จะดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีค่ะ เดี๋ยวนะคะ นิดจะเอาเพจเอาอะไรให้ เพจเพจของ ครูเอย่าให้นะคะ แล้วก็ครูสิตาให้นะคะ เฟซบุ๊ก ครูสิตาให้นะ ถ้ามาสมัครกับเรา เราก็จะดูแลอย่างดีเหมือนกันค่ะนะคะ ตัวนิดเองก็มีประสบการณ์ในด้านการขายออนไลน์เหมือนกัน ไม่ว่าคุณลูกค้าจะเป็นใครค่ะนะคะ เราก็ดูแลทุกระดับประทับใจค่ะ จากตัวเองนะคะ ที่เคยทำงานด้านการบริการมาก่อนนะคะ เราจะดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นระดับไหนค่ะ สามพันห้าร้อย สองหมื่น กว่าทุกคน ห้าพันห้าร้อย สามารถได้เปอร์เซ็นต์จากการทำระบบที่ ดับเบิลยู หมดนะคะ แต่จะได้มากได้น้อยเท่านั้นเอง แต่ว่า วี ไอ พี จะได้เยอะนะคะ วี ไอ พี จะได้เยอะค่ะนะคะ ก็สนใจก็ inbox เข้ามาสอบถาม
มีผู้
ได้เลยค่ะนะคะ
ไม่ทานกันที่มากันแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ กราบขอบคุณลูกค้าทั่วประเทศทั่วโลกทุกๆคนเลยค่ะ ทุกไซส์นะคะ เข้ามาร่วมลงทุนด้วยกันนะคะ